สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม บ้านพร้อมที่ดินนะครับ1ไร่51ตารางวานะครับ เอกสารโฉนด2ใบนะครับ2ใบตอนนี้รวมพื้นที่ เป็น2แปลงเนาะเจเนาะตรงนี้โฉนด2ใบใช่ไหมครับ
สองใบค่ะ
อ๋อ ใบแรกมันจะมี2งาน33ตารางวา แล้วก็อีก2งาน18ตารางวานะครับ รวมพื้นที่เป็น1ไร่51ตารางวานะครับ เจ๊ขายเท่าไหร่นะครับ แปลงนี้
ขายอยู่ที่3 ล้าน
ขายอยู่ที่3ล้านบาทนะครับ
ต่อรองได้นะคะ
ต่อรองราคาได้นะครับ
ลดได้สุดๆได้
บ้านหลังนี้อายุประมาณเท่าไหร่
อายุปีที่3ค่ะ
เข้าปีที่3นะครับ ก็ประมาณ2ปีกว่าๆเนาะ
ค่ะสร้างตรงประมาณปลายปี62
ประมาณปลายปี62นะครับ เดี๋ยวไปชมภายในบ้านกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ให้พี่เขาพาไปดูในบ้านนะครับ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ตรงข้างหน้านี่เป็นลานจอดรถนะครับเนาะ
ได้2 คัน
ได้2คันนะครับ ความกว้างอยู่ประมาณ6เมตรได้นะเจ๊เนาะ
6 กับ 7นะคะ7ได้ 7 เมตร
เกือบ 7 เมตรนะครับ แปลงนี้มีรั้วนะครับรั้วสี่ด้านนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น กำแพงนะครับกำแพงกันดิน
ด้านข้างจะเป็น
ด้านข้างจะเป็น
ลวดหนาม
ลวดหนาม
ข้างนี้กับครึ่งหนึ่งข้างนี้
ครับผมไปดูขอดูตัวบ้านก่อนนะครับเจ๊
ด้านหลังก็น่าจะเป็นลวดหนาม
มีกี่ห้องนอนครับตรงนี้
2 ห้องนอน
2ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับ
3 ห้องน้ำในห้องนอนมีห้องน้ำ 2แล้วก็ห้องน้ำข้างนอก1
3 3 นะครับ อันนี้จะเป็น ห้องนอนเนาะเจ๊เนาะ
ใช่ค่ะห้องนอนอันนี้ห้องนอน
อันนี้ห้องนอนที่1
ที่1ห้องนอนที่2
ห้องนอนที่2
พอดีห้องนอนเนี้ยพอดีลูกทำงานอยู่ที่แต่ห้องจะเหมือนกันเลยนะแปลนเดียวกันเดี๋ยวเข้าดูในห้องนี้ได้
อ๋อฮะ ครับครับ พื้นที่ใช้สอยนี่กี่ตารางเมตรครับเจ๊
ถ้า จำไม่ผิดประมาณ200นิดๆนะคะ
200เลยเหรอครับ
200 ค่ะ
พื้นที่ใช้สอยประมาณ 200กว่าตารางเมตรนะครับ
ขายเลยนั่นแหละซักล้างในครัว
อันนี้เป็นด้านครัวด้านหลังนะครับ
ในครัวนี่ขายไม่คือไม่เอาอะไรออกเลยนะคือ
ใช่ไหมครับ
มาแล้วเขาใช้ได้เลยอ่ะ
คือครัวนี่พี่เขาไม่เอาอะไรออกเลยนะครับขนของเข้าอยู่ได้เลยนะครับ
ในห้องนอนมี
ตู้เย็นตู้อะไรให้หมดเลยเหรอเจ๊
เนี่ยในครัวเนี่ยเอาหมดเลยไม่ถอดอะไรเล้ย
โอ ไม่มีถอดนะครับ
ไม่ขนแล้วไม่ขน
ไม่ถอดไม่ขนนะครับ เป็นบ้านเพิ่งสร้างใหม่นะครับ แปลงนี้ ใกล้เมืองเชียงรายประมาณ12กิโลเมตรนะครับ อยู่บ้านโป่งหึงตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ขอดูในห้องหน่อยนะครับ
อันนี้ห้องนอนดูในห้องนอนห้องนอนแปลนจะเหมือนกันเลยนะคะแต่ดูอันนี้เป็นตัวอย่าง
ห้องนอนแปลนจะเหมือนกันนะครับ
ในห้องนอนห้องนี้ก็ไม่เอาอะไรออกเหมือนกันพร้อม
พร้อมทุกอย่าง
ตู้พร้อมเตียง
ครับผม
มีแอร์มีเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะ
มีแอร์นะครับแอร์ เครื่องทำน้ำอุ่นนี่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ
ใช่
ครับขอดูห้องน้ำหน่อยนะครับ
เชิญเลยค่ะเปิดเลยเปิดเลย
นี่เป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้เรียบร้อยนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับแปลงนี้ เจ้าของบ้านใช้วัสดุอย่างดีเลยนะครับแล้วก็โครงสร้างแน่นหนานะครับ
อันนี้มีห้องเก็บของ
เพราะว่า เป็นคนในชุมชนเดียวกันนะครับ
มีหนึ่งห้องเก็บของแล้วก็หนึ่งห้องน้ำข้างนอก
อันนี้ ห้องเก็บของเจ๊เปิดให้ผมดูหน่อยได้ไหม
อ๋อ ห้องเก็บของ
อ๋อห้องเก็บของ
ประมาณ2 เมตรคูณ2เมตร
ขนาด2x2นะครับแปลงนี้ ห้อง2x2 แล้วก็อันนี้
แล้วก็ห้องน้ำ
ห้องน้ำนะครับ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำด้านนอกนะเจ๊เนาะ
ด้านน้ำห้องน้ำด้านนอกค่ะ
น้ำด้านนอกขนาด
ห้องน้ำรับแขกห้องน้ำห้องนี้ไม่เคยใช้คือเลยไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นแต่ว่าเตรียมเอาไว้
อ๋อห้องนี้ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเพราะว่าไว้รับแขกนะครับแต่เตรียมสายอะไรไว้หมดแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่ามีห้องน้ำ
ในตัว
ในตัวอยู่แล้วนะครับ
ทั้งสองห้องอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ส่วนในห้องโถงเนี่ยพวกทีวีพวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่เอาไปนะ
อ๋อ
จะ ยกพร้อมเลย
ในส่วนของห้องโถงก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆยกให้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านนอกกันนะครับ ด้านนอกพื้นที่1ไร่51ตารางวาจะเป็นแบบไหนนะครับ
ห้องนอกเอฟรีวิวคนเดียวได้ไหมหรือว่า
ได้ครับ <laughs> นี่นะครับด้านหน้าเป็นสวนนะครับเป็นสวนหย่อมแล้วก็มีต้นไม้ประดับหลายต้นเลยนะครับ เจ้าของยังอยู่อาศัยนะครับแปลงนี้ บ้านสร้างใหม่ ห่างจากถนนหลักเชียงรายเทิงประมาณ400เมตรนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นรั้วลวดหนาม ล้อมไว้หมดแล้วนะครับ โอ้มีโซนกินกาแฟตอนเช้าด้วยนะครับ อยู่ใต้ต้นไม้
ตอนบ่ายๆจะแดดร่มดี
อ๋อช่วงนี้ตอนบ่ายจะร่มเนาะ
เพราะว่าพระอาทิตย์ไปทางนู้น
นอนได้เลยนะครับ แปลงนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเนาะเจ๊เนาะ
ตะวันออก
อันนี้ อะไรครับนี่สระน้ำ
เป็นสระธรรมชาติอ่ะ
อ๋อ
สระดิน
แล้วสะพานนี้ข้ามได้ไหม
สะพานข้ามได้อยู่แต่ว่าในต่อไปเรื่อยๆมันอาจจะมีผุแล้วแหละเพราะว่าแต่ตอนนี้ยังข้ามได้อยู่นะ
เป็นสะพานไม้นะครับผมเป็นสะพานไม้ แปลงนี้ถมสูงกว่าถนนนะครับ น้ำไม่ท่วมอยู่ในชุมชน เจ้าของได้แต่งสวนสวยเลยนะครับ มีพื้นที่ว่างเหลือนะครับมีพื้นที่ว่างเหลือทำ ปลูกผักได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบบ้านอีกทีนะครับ200 กว่าตารางเมตรนี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะเจ๊เนาะ
ค่ะ รวมมันมีลานซักล้างด้านข้างด้วยอยู่นะลานซักล้างตากผ้าอะไรด้านข้าง
อ๋อ ด้านข้างก็จะมีลานซักล้างนะครับอยู่นอกตัวบ้าน อยู่ฝั่งด้านขวานะครับ นี่ครับ พร้อมเข้าอยู่เลยนะครับเจ้าของทำไว้ดีมากเลยนะครับ ด้านหน้าแปลงจะมีความกว้างอยู่ที่29 เมตรเลยทีเดียวนะครับ แต่งสวนเองนะครับเจ้าของแต่งสวนเอง เดี๋ยวเราพาไปดูทางออกกันนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะพาไปชมทางออกจากแปลงกันนะครับ ถนนกว้างนะครับโซนนี้ถนนกว้างพร้อมไหลทางประมาณ8เมตรได้เลยนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้พัฒนาไหลทางนะครับ ด้านสองข้างจะมีลำเหมืองนะครับมีท่อระบายน้ำชัดเจนเลยนะครับ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นถนนหลักเชียงรายเทิงนะครับเลี้ยวขวาเข้าไปทางเทิง เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าเมืองเชียงรายนะครับผม นี่นะครับถึงแล้วครับถนนหลัก ปากซอยก็จะมีร้านขายของชำนะครับ ครับ เข้าซอย7นะครับซอย7บ้านหลังนี้จะอยู่ตรงข้ามที่ทำการผู้ใหญ่บ้านพอดีเลยนะครับผม1ไร่51ตารางวาบ้านสวยนะครับบ้านสร้างใหม่ สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0932927167 หรือว่าแอดไลน์วสันต์ไทยแลนด์ครับ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ